ก็ไหนยายอ้วนกำลังตั้งใจทำงานอย่างขมักเขม้นนะคะ ยายเติบวันนี้สวยจังปากแดงใจวาย
บอยเพิ่งทาลิปสติกเมื่อกี้นี้ ก็เลยแดงไปหน่อย
อืม
ทาผิวแตก
ตาตลอดเลย
ผิวแตกค่ะ
หล่อนเป็นโรคคัน
<laughs> เป็นโรคภูมิแพ้
อืม
แพ้ไม่มีเงินไม่มี
เออ
เป็นทุกคน
เป็นทุกคน
อ้วนบอกว่า
ช่วงนี้อ้วนไม่เป็น ช่วงนี้อ้วนกำลังกระเป๋าตุง
เออกำลังจะถอนมันแล้วนะ
อืม
เป็นคือกัน
แล้วก็ถอนมันอีก เศรษฐีนีในอนาคตนะคะ ใครเดือดร้อนเรื่องเงินปรึกษาเจ๊อ้วนได้เลยค่ะ อืม อืม ไม่ถูกหวยสักคน
บอกมีแต่แฟนอ้วน
มิดจีรี
แฟนอ้วนถูก
อืมเหรอ ถูกเท่าไหร่
อะไรนะ สาวบาท
ปาด
เลขตัวไหน